เฮ้ยคุณชนนท์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรนี่นะนี่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณชนนท์เฮ้ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย สิเก่ามองแล้วคุณสิมารับอีหลีอยู่บ่
มารับชัวร์เอ้ยนั่นดิวไว้แล้วเพราะว่าเขาต้องการคนงานผู้หญิงไปเฮ็ดสวน
เฮ้ยดีแล้วจ้าเอื้อยเราจะได้มีเงินใส่กันแล้ว
แม่นแล้ว เอ้า รถมาแล้วรถมาแล้ว
ท่านนั่นบ่ แม่นอยู่บ่น่ะ
รถมาแล้ว
แม่นที่นัดกันไว้ปะเนี่ย โอ้ขันจังสันขึ้นรถเลยไป
ไปไปยังมาละ เอ้า
รถไผน่ะ
คุยกันหน่อย
เฮ้ยคุณชนนท์ เออ ปล่อยฉันเลยนะเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจว่าฉันเป็นผู้หญิงของมาเฟีย เฮ้ยคุณชนนท์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณชนนท์ปล่อยฉันนะเฮ้ยคุณชนนท์เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรนี่นะคุณชนนท์
มีนา มีนา
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้อง ปล่อยฉันนะนี่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณชนนท์เฮ้ย เฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ทำไมต้องมายืนหางานอยู่แบบนี้อีกอะ ผมให้เงินไปแล้วใช่ไหม เอาไปใช้หนี้เขาสิ แล้วก็กลับไปดูแลพ่อ หลังจากนั้นถ้าพ่อหายแล้วจะได้กลับบ้าน
ฉันจะอยู่หรือไม่อยู่มันก็เรื่องของฉัน แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่ยอมให้พ่อฉันเจ็บฟรีแน่ฉันรู้พวกคุณ เอ่อ ฉันหมายถึงคนที่คุณทำงานด้วยมีอิทธิพลมากในซอยนี้ตำรวจก็ไม่เห็นทำอะไรฉันว่าฉันจะแจ้งนักข่าว
จะแจ้งนักข่าวอีกแล้วเหรอ ฮะ คุณคิดจะทำอะไรของคุณ คุณกำลังจะทำให้เรื่องนี้มันไปกันใหญ่นะรู้ไหม คนพวกนี้เขามีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่ถ้าเรื่องนี้มันบานปลายขึ้นมาเมื่อไหร่ พวกคุณนั่นแหละจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ คนพวกนี้เขาทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนะคุณรู้ไหม
แต่ฉันไม่ยอมนะ
นี่คนเป็นห่วงนี่เข้าใจบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันรู้ ว่าพวกเขามีอิทธิพลมากในซอยนี้ แต่คุณจะให้ฉันถูกรังแกด้วยฉันไม่ลุกขึ้นสู้ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วฉันก็ยังเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง ฉันจะไม่ยอมก้มหัวให้พวกคนเลวด้วย
นี่ที่พูดไป เดี๋ยวก่อนนี่นี่ เด็กดื้อเอ้ย
ไม่เด็กแล้วนะ มีนาโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว สวยด้วย
ก็สวยแบบบ้านๆนะลุง หาที่นี่ได้เยอะแยะไปคนสวยๆแบบบ้านๆแบบเนี้ยผม
เบิ่งแย่งกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาให้ฮักกันคือเก่าเป็นแห่งใจให้กัน
กับเบิ่งแย่งกันเด้อซอยอยู่กันไปฝันสิฮอดจุดหมายคันเฮาไปนำกัน
ย้อนวาสนาชะตาเฮาให้มาผูกพัน
ให้กำลังใจให้ฮักแพงให้แบ่งปันสู้สู้ไปนำกัน ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ